อ้าวลูกบอลกับใต้มากับใต้เรียนมันทุกบุ้ยนี่แหละเอ้า ขาลังเตะ
สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ เอาสวัสดีครับยังเอาสวัสดีครับอร่อยรอ เนี่ย ฝุ่นนะฝุ่นนะ ใส่เขาเห็นจะไหนรอรอ ห่วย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 โอ้โห ฝุ่นนะเรียนโซจนพันลักเบิดล่ะแน่อย่าเห็ดแมงสั่นเด้อลูก วาย มึงสิหาเรื่องพิจิตาพิจิตาก็ยื่นแถแลนี่ อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะคะ แล้วก็แจ้งว่าโอ้หายหายหาย ทั้งนี้ก็ไม่ยอมนะไม่ยอมลุก พุ่นนะพุ่นนะท่ากินไหมโอ้ย ฮึบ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เก่ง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  ซ้อมไว้ครับซ้อมไว้ <laughs> พุ่นพุ่น โอ้ยลูกเอ้ยลบคืนก่อน เล่นจนโซ่พันหลักหมดแล้วค่ะ ขี้ดื้อขี้ดื้อ ดูค่ะ <laughs> โอ้โอ้ ตาเหลือก ตาเหลือก โซ่ยาวนะคะไม่ใช่โซ่ไม่ยาวนะแต่เขาอะเอาไปพัน กับหลัก โอ้ยอมใจเลย นี่สีตายังมาไก่แม่ด้วยลูกเด้อ มาเริ่มสีตาครับ สีตายาวอยู่พี่แล้ว อีแม่เรากินลูกเดียวเลยค่ะ อีแม่บอกผู้ได้เช่นยังกันกับสร้างไม่สนใจ กินก่อน อันนี้หญ้าสวนที่เราซื้อใหม่นะคะเนี่ย ตัดมามันจะสวยมาก คือ อะไร ต้นของหญ้ามันจะมีความชุ่มฉ่ำหน่อยเนาะมันจะไม่แห้งนะคะ เลยนะคะ นี่เห็นไหม กินเขาจะกินแบบ เดี๋ยวก็กินหมดค่ะ จะไม่เหมือนถ้าเป็นชุดก่อนนู้นก็จะทิ้งเยอะมากแต่ชุดนี้ก็ โอ้ย <laughs> ป๊าด สำรวจเบิ่งอันขยนมาใส่หัวว่าหันนะ โอ้เลือดต้นพิสิตาค่ะ ช่วงนี้อยู่บ้านเนาะไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ หาอันนี้ ยายไม่ย่อน เมลอนจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสิกินเมลอนเนาะเฮ็ดจังใดจังสิได้กิน1 2 3แงะโอ้ยเอาไหม1 2 3โอ้ยพออันนี้ เล่นจนพันกัน พันมาบ่ได้ได้นี่ พอต้องไปเปลี่ยนใหม่ด้วยนี่ <laughs> แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่อยู่เดี๋ยวให้พ่อไปแก้โซ่ลูกชายก่อนเพราะว่า เล่นจนพันกันจะว่าโซ่เหลืออยู่คาคืบ เดี๋ยวพ่อแก้ให้ไหมก็ อ่ะนี่ก่อนเฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนฮึบละละบ่เอาเอามามาเอามาเอามา1 2 3ฮึบนี่โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเต้น โอ้ยสุดยอดโอ้ย โอ้ยโอ้ยเต้นเต้นโอ้ยมี ควงง่วงอีกบัดที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอีหลาเก็บอ่ะลูก พูดนะพูดนะป้าดจกเอาน้ำหมอย่านไปกินค่ะ เปล่าแห้งเปล่าแห้งเอาไหมถ้าหนูอยากกินหนูก็ต้องเต้นก่อน งัดทั้งงัดทั้งงัดอ่ะงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดก่อนงัด เฮ็ดขี้ไล่ อ้าว หามเฮ็ดเฮียสิกินดินใดพอเทแล้วบ่ต้องมาห่วง
บ่ต้องมาเบิ่งทางนี้
<laughs> ห่วงน้ำหมอยันพอเทบ่เบิด
อุ้ยกล้วยกับสามถุงมื้อนี้
กล้วยกับ3ถุง
กล้วยสามถุง
เมลอนอีก
ไปถือหม้อ
พอเอาหมอไปไหวพอเอาหมอไปไหวมันปะวงน้ำหมอเลยนี่ว่าแต่พอย่างอีก แสบครับเมลอน เม FC ฝากมาให้ แสบทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ เอาไปนี่เอาถุง วี่ทีมเบิร์ดล่ะว่าท่าน หอบมาไหมเก็บมาเก็บมา เดี๋ยวมันจะเทจัง เตะถึงแม่ซะเนาะมาอีหล่ามาลูกมา ไว้บ่ให้บ่ให้เอา บ่เขาเทในมึงเขามึง เฮ้ย อ้าวลูกบอลกับใต้มากับใต้เลนมันทุกปุ๋ยนี่แหละเอ้า ขาลังเตะ ไปใส่ให้เฮ็ดลูกบอลแตกเนาะเลนมันทุกปุ๋ยนี่แหละเอ้า โอ้ย นี่ครับเตะขาลังอ่ะ ยศเลยฮึบเตะขาลังเตะ อึ๊บเตะขาลังเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวถึงหลักซะเนาะเฮ้ยเฮ้ยเยอะ เฮ้ย ลูกบอลมันมีเตะทุกปุ๋ยแล้วครับผม จับขึ้นได้จับขึ้นได้ขาหลังใส่ตับมาโอ้มีการเดาะนะครับเรานี่คือการเดาะถุงปุ๋ยนะครับ เดาะถุงปุ๋ยครับลูกเดาะถุงปุ๋ยเฮ้ยเฮ้ยสะบัดสะบัดสะบัดเฮ้ยขาหลังมา เฮ้ย นี่ไอ้ขาหลัง โอ้ยเนาะมึงเห็ดโอ้เห็ดโอ้เฮ้ยขาหลังขาหลังเออใช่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  โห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  เอาละครับ เฮ้ย นี่ นี่ขาหลังไหมนี่โอ้โห เนี้ยเกาะเอิ้นเนี้ยกวดล้านเกาะ
เล่นเกิดบ้าง
ฮะ
เล่นเกวียน
กินดินเต็มปากพอ เควนว่าคืออย่างเอิ้นเขมรคืออย่างเอิ้นอย่าง
เห็นเกวียดลานกวาดลาน
กวาดลานจำได้แต่กวาดลาน
นั่นน่ะ ร่างกายอยากปะทะ
มือมันก็พ
จัดให้ได้
อครับ
เก็บมาเซาเก็บมา เก็บจุดมา
ไหน เอาอยากเล่นน้ำลูกเสยบัดนี้
เก็บมากี่ปะ
ยา
เนี่ย
เอามาให้แม่เอาให้แม่เอามาขึ้นแม่
มาเก็บมา
เอามาขึ้นแม่เอามา
มานะ
หนหวยหนหวย
เก็บมือ
เน่ อ้อมมาพี่อ้อมมาพี่ มา พ่อเจ้าเล่นบัดนี้แม่จะให้แล้ว บาย
นี่อะไรพนันภาพลูกกระสุน
<laughs> ยอดทุกปุ๋ยตัวนี้ละแม่วะ กีกแม่มาถิ่มซะบ้าบ่นะ ฝนตกบ่โอ้ฝนย่อยแล้ว ฝนลิ่นแล้วค่ะฝนลิ่นแล้ว ว่ามื้อเช้านี่ก็ลิ่นมาบัดนี้ วันนี้ก็ลิ่นมาอีก เมนูมื้อแลงนี่ก็คือสิบ่มีหยังหลายดอกค่ะ ก็คือสิต้มมาม่าใส่ไข่เนาะ
ปูไม่มานะโอ้โหไม่มาเป็นด้วย
เออ อุ้ย บักนัดนะเตียใบบักนัด ปากลงแขน โอ้พี่น้องเอ้ยอยู่น้ำกันกับสตีกันทั้งออมแล้วบัดเนี่ย ทำทายนบ่บักนัดถึงเมียเขานะบ่ได้ตั้งใจ ล้มเสียลูกชายล้มเสียมึงตาเหลือผู้อยู่ กำลังเล่นมวนๆแม่มากีกทงปุ๋ยว่าซั่น แม่ครับ แม่ครับแม่คือก็หลายจังสิครับหลากำลังเล่นมวนๆครับ หลาเลยเสียลมเลยอ่ะ หลากำลังเล่นมวนๆหลาเสียลมเลย ใจหายเด้อ คุณแม่อีแม่สิเตะพี่สีตาแล้ว แม่สิเตะพี่สีตาแล้ว แม่กำลังใจหาย เห็นบ่เบิ่งป่าเบิ่งฝนเล่นบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังแม่วะ เล่นก็เล่นโพดวะนะ อีแม่เฮา
เป็นอาหารต่างประเทศ
อย่างอาหารต่างประเทศ
สีดา
ฝรั่งโอ้ อาหารต่างประเทศครับเอ้ากินอาหารต่างประเทศแซ่บบัดนี้ อุ้ยตาบ่เหลือใคร
แอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลจะไหนมันหลุดปากแล้ว
โอ้ย แม่นบ่ได้บ่เนี่ยกิน
เอาให้อีหล่า
นี่เลย จอดมันกิน
สมบ่ลูก สมติลูกใส่เบิ่งตาสมบ่เฮ็ดตาสม
ตาเหลือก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  อ่า
เป็นอะไรลูก อาหารฝรั่ง สมครับกินบ่ได้ครับ ฮะ อีแม่แบบสบายสบายชิวๆอีแม่ว่ามีอีกบอว่าซั่น ก็เพิ่มวิตามินซีนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่มีตลาดนะคะมีตลาดก็จะอาจจะได้ซื้อส้มซื้ออะไรให้น้องกิน ผลไม้ที่มีวิตามินซีนะคะช่วงนี้ว้าย ช่วงนี้ก็ กินประมาณนี้ไปก่อนนะคะ ว้าย <laughs> ยังไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะโอ้ยหายลูกไส้หายโอ้ย หายเครียดว่าประเด็นเล่นทุกปุ๋ย โอ้ยอารมณ์เสียอารมณ์ค้างพี่น้อง <laughs> ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกดติดตามค่ะช่องพายบุญหลายจ่อยด้วยแล้วกันนะคะฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจนะคะ ให้เรานะคะครอบครัวพายบุญหลายจ่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ